ครับผมตอนนี้เราก็จะพาพี่ประภาสนะครับ ซึ่งท่านเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนที่ ดูแลเรื่องแปลงเมล็ดพันธุ์ของเตี้ยหอมตราซิโต้กันนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูเรื่องของการแตกกอของเตี้ยหอมตราซิโต้กันนะครับ นี่นะครับ
นี่นะครับดูลักษณะของ
เป็นไงบ้างครับคุณพี่ครับ
ครับดูลักษณะของการแตกกอนะครับ
ครับผม
มันเกือบมัน20กว่ากอนะครับ
ครับ
เพราะว่าจากพันธุ์ข้าวที่เราปลูกใช้รถดำนาปลูกเนี่ยประมาณ3ต้นเกิน 3ต้น
ครับ ครับผม ครับ
นะครับจะดูลักษณะของการแตกกออันนี้คือจุดเด่นของ
ครับ
เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับเตี้ยซิโต้
อันนี้กอหนึ่งเราจะปลูกประมาณกี่ต้นครับพี่ประภาสครับ
นะครับที่ 3ต้นนะครับ
3 ต้นนี่นะ
ครับ3ต้นนะครับไม่เกิน3ต้นนะครับ
โอ้อันนี้ดูคร่าวๆก็น่าจะ20 กว่าพี่เนาะ
ครับ20กว่าต้นนะครับที่มันแตกกอนะครับแตกกอได้ดีมาก
นะ20 กว่าต้นเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็
แล้วลักษณะของ
ครับเมล็ดเป็นไงบ้างครับคุณพี่ครับ
เมล็ดครับเนี่ยลักษณะของรวงนะครับ
ครับ
200กว่าเม็ดนะครับ
รวงหนึ่งเนี่ยพี่นะ
ครับ
นี่นะพี่นะ
ครับ
โอ้โห
ครับเยอะมาก
เยอะมากเลยพี่เนาะ
ครับเป็นแล้วก็เป็นเมล็ดสวยนะครับ
ครับ
เรียวเล็ก
ครับ
นะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่สามารถที่เราเอาไปนึ่งแล้วสวยครับ
ครับผมครับ
สวยมาก
อ๋อนี่คือลักษณะเม็ด
ไม่สวยอย่างเดียวแต่หอมอร่อย
<laughs> นี่นะครับก็คือเตี้ยหอมตราซิโต้นะครับพี่ประภาสท่านเป็นคนดูแลเรื่องของเมล็ดพันธุ์โดยเฉพาะเลยรวงหนึ่งนี่โอ้ยพี่ดูรวงนี้หรือรวงนี้
ครับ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 
นี่
รวง
รวงหนึ่งเกือบ200 กว่าเมล็ดเลยนะพี่นะอันนี้นับกันเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยดูลักษณะของรวงลักษณะของเมล็ดนะครับ
200 กว่าเม็ดครับ200 กว่าเมล็ด นับกันเรียบร้อยแล้วครับ ไม่น้อยกว่า 220 ครับ
โอ้โห นะครับนี่คือเตี้ยหอม ตราซิโต้นะครับข้าวเหนียวนาปีผลผลิตสูงนะครับไร่ละตันขึ้นนะครับ นี่โอ้โห
เนี่ยช่วงนี้เรามากำลังคือมันยังไม่ได้เม็ดมันยังไม่เต็มที่กำลังโน้มกำลังก้มเริ่มก้มนะครับ
อ๋อนี่ยังถือว่ายังไม่เต็มที่ใช่ไหมพี่นะ
ยัง ไม่เต็มที่ถ้ามันเต็มที่รวงมันจะใหญ่กว่านี้
อ่ะ ครับ
ยาวกว่านี้
โอ้รวงจะใหญ่ยาวกว่านี้เลยนะโอ้
นะครับ ครับเพราะมันยังไม่ขยายมันกำลังเริ่มโน้มลงมากำลังเริ่มก้มเม็ดมันยังไม่เต็มเลยนะครับเม็ดมัน
โอ้ ครับ วันนี้วันที่27เนาะ
ยังรีบอยู่ ครับ
27 เดือนตุลานะครับก็คาดว่าเราอีก
ครับ อีกประมาณ 25วันก็ประมาณ 20พฤศจิกา
วัน 25 วัน ประมาณ20พฤศจิกายนพี่เนาะ
ครับประมาณ20ถึง25พฤศจิกาจะเก็บเกี่ยว
โอ้ครับ10ถึงวันที่20ถึง25พฤศจิกาก็จะได้เก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ
ครับผม
ก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะ มาให้แฟนคลับได้ดูกันนะครับโอ้ยดูรวงพี่เอ้ย นี่นะ เตี้ยหอมตราซิโต้นะครับ ข้าวเหนียวนาปีนะครับข้าวเหนียวนาปีนะเตี้ยหอม ตราซิโต้กันนะครับโอ้โหตอนนี้ครับก็เดินดูแปลงกันเรื่อยๆสำรวจแปลงนะครับกับพี่ประภาสกันนะครับเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับพี่ตัวนี้เป็นใบธงลักษณะโดดเด่นเป็นไงบ้างครับใบธงของพันธุ์นี้
ใช่ครับ ใบธงจะสูงกว่ารวงนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าช่วงที่มัน
ครับ ครับ
ข้าวแก่เต็มวัยเนี่ยก่อนจะเก็บเกี่ยวใบธงก็จะเริ่มสีเข้มแล้วก็เริ่มแดงนะครับถึงจะเก็บเกี่ยวได้
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือจุดเด่นของเมล็ดพันธุ์นะครับ
ครับ
ของ
เตี้ยหอมซิโต้นะครับ
เตี้ยหอมซิโต้นะครับที่
ครับโอ้ใบธงนี่ใหญ่เลยพี่นะ
ใบธงใหญ่นะครับสูง
ใหญ่ เขียวเข้มเลยพี่นะ
เขียวเข้ม
เขียวสุดปลายนะดูแล้ว
เขียวสุดเลยสุดปลายเลย
สุดปลายเลยพี่นะ
แต่ถ้าอีกสักพักหนึ่งนะครับอีกสัก20วันเนี่ยมันก็จะเริ่มปลายก็จะเริ่มแดง
ครับ
ส่งบ่งบอกให้ว่าเม็ดข้าวเนี่ยเริ่มแก่ละเริ่มสุกละ
ครับ
นะครับพร้อมที่จะเริ่มเก็บเกี่ยวละ
โอ้ โหดูดิพี่นะ ดูใบนี่นะครับ นะแฟนคลับนะครับดูลักษณะของใบธงนี่ขนาดข้าวเริ่มจะก้มแล้วนะครับใบธงนี่ใหญ่แล้วก็เขียวเข้มสุดปลายเลยนะฮะ ครับอันนี้เป็นลักษณะของใบธงที่ทำบ่งชี้ว่าข้าวนี่สมบูรณ์มากนะครับคุณพี่นะ
ครับสมบูรณ์มากครับครับ
ครับครับ
ลักษณะแตกกอรวงนะครับ
ครับ
ส่งเต็มที่เลย
ครับ
เนี่ยพร้อมที่จะก้มละ
ครับ นี่นะครับเป็นแปลงปลูกเมล็ดพันธุ์ของ ข้าวเหนียวนาปีเตี้ยหอมตราซิโต้กันนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นเมล็ดพันธุ์ คุณภาพจากบริษัทซิโต้นะครับ นี่ครับแปลงเมล็ดพันธุ์เพราะนั้น แฟนคลับมั่นใจได้เลยนะครับว่า เมล็ดพันธุ์ของเรานี่มาจากแปลงปลูกนะครับมาจากแปลงปลูกเลยมีการคัดพันธุ์ตั้งแต่เพาะกล้ายันถึงก่อนเก็บเกี่ยวนะครับ 3-4 ครั้งเลยนะครับนี่ แปลงปลูกอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับอยู่ที่จังหวัดน่านกันนะครับ